สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาทำการนะคะ ติดตั้งเครื่องสีข้าวนะคะ อยู่ที่ตำบลหนองหินอำเภอหนองหินนะคะ จังหวัดเลยนะคะ เป็นรุ่น2หัวสีค่ะขนาด 24 คูณ 24 จัมโบ้นะคะพร้อมหลุมนะคะ หลุมเทเขานะคะ กันนี้เลยนะคะ มาเบิ่งวิธีการทำงานเลยนะคะ ตอนนี้ก็กำลังทดลองนะคะ สีข้าวเหนียวนะคะ ให้เบิ่งนะคะ ตรงนี้จะเป็นกระบะเทเขานะคะ จะเทเขาได้ประมาณ 3-4 กระสอบสามารถเทได้เลยนะคะ เทลงไปเลยนะคะ 3-4 กระสอบเลยนะคะ เพราะว่าเราเฮ็ดกระบะขนาดใหญ่นะคะหลุมลึกนะคะ นี่ก็จะเป็นการสีนะคะ เขาก็จะตัดไปนะคะ มาเบิ่งด้านข้างนะคะ จะเป็น ข้าวลีบนะคะ ด้านข้างนี่นะคะ โอ้ ข้าวลีบนะคะ ข้าวลีบจะออกทางด้านข้างนะคะ ข้าวลีบดอกหญ้าเศษปูนเศษฟางนะคะกะสิไหลลงมาผ่านตะแกรงตรงนี้แล้วก็จะมีตู้ลมนะคะเป่าทำความสะอาดออกไปอีกนะคะ ออกข้างด้านหลังอีกนะคะเฮ็ดให้เขานะคะ เม็ดสวยสะอาดนะคะก่อนนำไปสี อันนี้ก็คือตู้ลมนะคะ ดูดข้าวลีบนะคะฝุ่นเศษฟางต่างๆนะคะ จะทำความสะอาดไปนะคะ แล้วก็จะผ่านลงมาตรงตะแกรงร่อนนี้อีกรอบนึงนะคะ เม็ดข้าวที่สะอาดแล้วก็จะไหลลงมานะคะ ไหลลงมาตรงนี้เลยนะคะ ตรงไปทอนะคะ ท่อรับ ท่อลำเลียงข้าวนะคะเบิ่งเม็ดข้าวนะคะ สะอาดสวยค่ะ เม็ดข้าวสะอาดสวยนะคะ สามารถคัดข้าวปลูกได้นะคะคัดข้าวไก่ได้นะคะ ในเครื่องเดียวเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเม็ดข้าวที่สวยสะอาดพร้อมสีแล้ว มันจะไหลลงเสากระเพาะตรงนี้นะคะ ไหลมาหัวสีตรงนี้นะคะ ตรงนี้ ตัวนี้นะคะ หัวปอกขนาดใหญ่ค่ะ ปอกได้เร็วปอกสวยนะคะ แค่ให้สีขาวงามขาวขาวสะอาดนะคะ อันนี้จะเป็นหัวปอกที่หนึ่งนะคะ ปอกเขาออกมาได้สวยงามมากๆเลยนะคะ ปอกหัวแรกกับขาวแล้วนะคะ ไปคัดหัวที่สองนะคะ ขัดแป๊บเดียวนะคะ เขากับคือขาวสะอาดงามเลย อันนี้จะเป็นหัวที่สองนะคะ หัวที่สองข้าวสวยสะอาดเลยนะคะ มาหัวที่สองนี่นะคะ ตรงนี้เขานะคะ จะลำเลียงไปหัวขัดที่สองเพื่อที่จะคัดขาวนะคะ ช่องนี้จะเป็นช่องข้าวปลายนะคะ ปลายเขานะคะ นี่เลยนะคะ ปลายข้าวนะคะ นี่เลยนะคะ ปลายเขาก็สวยสะอาดงามค่ะ เพราะว่า ถ้าเขาต้นทางดีนะคะทำความสะอาดข้าวเปลือกมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เขาปลายนะคะ หรือว่าเขาสารก็จะสวยสะอาดนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นเขานะคะ เขาที่สีออกมาแล้วนะคะ เขาสวยสะอาดค่ะ ดอกหญ้าก็บ่ค่อยมีนะคะ นี่เลยนะคะ ตอนนี้จะเป็นข้าวเหนียวนะคะ สีเร็วนะคะ สีเร็วขาวงามขาวงามขาวดีค่ะ ตัวนี้จะเป็นข้าวรวมนะคะ ข้าวรวม ตัวนี้จะเป็นข้าวรวม ด้านข้างนะคะ ด้านข้างจะเป็นรำนะคะ ตัวนี้ช่องนี้จะเป็นรำแก่นะคะ รำไหลเร็วค่ะ ไหลแห้งปอกดีคัดดีนะคะ การไหลของรำนะคะ รำไหลเร็วมากเลยอันตัวนี้จะ รำตัวนี้จะเป็นรำร่วมนะคะแต่บ่ถือว่าหยาบนะคะตัวในส่วนตัวนี้จะเป็นรำละเอียดนะคะก็คือว่าขัดขาวนะคะรำมันก็จะละเอียดกว่าช่องแรกนะคะ รำตัวนี้ก็ได้เยอะค่ะ นี่เลยนะคะ ตัวนี้ ก็จะเป็นรำอ่อนนะคะ นี่เลยนะคะรำอ่อนนะคะ ก็ได้ห้ำหลายค่ะการันตีเลยค่ะว่าสองหัวนี่ได้รำเยอะนะคะ ดูการไหลของรำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรำร่วมนะคะ ก็จะบ่ละเอียดเท่ารำอ่อนนะคะ แต่ว่าก็ใส่เลี้ยงสัตว์ได้นะคะ เรื่องการไหลของรำเลยค่ะรำไหลดีไหลเร็วนะคะ ด้านข้างนี้ก็จะเป็นรำอ่อนนะคะ ไหลดีไหลเร็วคือกันนะคะรำอ่อนนะคะ นี่เลยนะคะ แยกรำอ่อนรำแก่นะคะสำหรับรำนะคะ หายห่วงเรื่องรำเลยค่ะ เพราะว่ารุ่นนี้ปอกดีขัดดีค่ะ ด้านข้างนะคะ จะเป็นตัวครอบสายพานนะคะ ด้านหลังของเครื่องนะคะ ตัวนี้จะเป็นมอเตอร์10แรงไฟ3เฟสนะคะด้านหลังจะเป็น ท่อแกรบนะคะ อาจจะเป็นท่อแกรบ นี่นะคะตัวนี้จะเป็นพัดลมท่อแกบนะคะลูกค้าเพิ่นบ่ทันเฮ็ดท่อน้ำแกบเนาะ เพิ่นก็บ่ทันตกแต่งให้เรียบร้อยนะคะด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เพิ่นก็จะตกแต่งเอานะคะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นตู้ลมนะคะ ตู้ลมทำความสะอาดนะคะ ก็จะมีท่อออกด้านนี้นะคะ นี่เลยนะคะ มันจะเป่าเศษฝุ่นเศษฟางค่ะดอกหญ้าออกตรงนี้นะคะ เป็นตู้ลมที่ซอยทำความสะอาดนะคะเฮ็ดให้ข้าวเปลือกสะอาดถ้าข้าวเปลือกสะอาดนำไปสีเครื่องกับสีงามนะคะบ่หนักเครื่องนะคะนี่ก็จะเป็นการทำงานโดยภาพรวมของเครื่องรุ่นนี้ใหม่ล่าสุดปรับปรุงใหม่นะคะตอบโจทย์สีข้าวได้หลายค่ะมือละ50-60กระสอบก็สามารถสีได้นะคะ สีได้ง่ายนะคะผู้หญิงก็สีได้นะคะเพราะว่าคุณแม่เพิ่นจะสีเองนะคะเครื่องนี้ ต้องหลุมนะคะเพิ่นบ่ทันแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเพิ่นสิ แต่งเอาเองนะคะ นี่ก็จะเป็นข้าว อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมในการสีข้าวของรุ่นนี้นะคะรุ่นนี้สีข้าวง่ายนะคะ ทำความสะอาดข้าวเปลือกได้ครับข้าวปูคัดข้าวไก่ได้นะคะสีข้าวเร็วข้าวสวยนะคะเป็นข้าวรวมนะคะสีมือละ50-60สอบได้ค่ะลูกค้าสำหรับลูกค้านะคะท่านใดสนใจนะคะติดต่อสอบถามเขามาได้ค่ะส่งทั่วประเทศไทยลาวพม่านะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเขามาได้นะคะอาจจะพาไปเบิ่งไฟนะคะ อันนี้จะเป็นไฟของลูกค้านะคะที่จัดการเดินสายไว้เรียบร้อยนะคะเป็นไฟ3เฟสนะคะ นี่เลยนะคะปกติตู้ควบคุมเรียบร้อยนะคะแล้วแต่ความสะดวกของลูกค้านะคะลูกค้าอยากเฮ็ดแบบใดกะลูกค้าเรื่องไฟนะคะลูกค้าก็จัดการให้แล้วเรียบร้อยให้ช่างไฟเพิ่นมาเฮ็ดให้แล้วเรียบร้อยนะคะนี่เลยนะคะ สำหรับเรื่องไฟนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ รุ่นนี้นะคะ รุ่นปรับปรุงใหม่ล่าสุดนะคะบ่ว่าสิเป็นเสาตักนะคะ บ่ว่าสิเป็นเสาตักเสาหลุมตู้ทำความสะอาด หรือว่าเสากระเพาะนะคะ สายพานร่องทุกตัวแล้วก็มี ตัว ป้องกันนะคะ อันตรายก็คือตัว safety สายพานนะคะ ผู้หญิงสีได้นะคะ เครื่องนี้กับคุณแม่เพิ่นจะสีนะคะ ก็สีง่าย ๆนะคะ สีง่าย ๆนะคะสร้างรายได้ภายในครอบครัวค่ะ ได้ร่ำหลายนะคะ รุ่นนี้แนะนำเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามเขามาได้นะคะ เบอร์หน้าคลิปนะคะ หรือว่าโทรมาที่ 095-398-2669 นะคะ ยินดีบริการนะคะ หลังการขายตลอดอายุการใช้งานเลยนะคะ สมศักดิ์การช่างนะคะ ส่งติดตั้งทั่วประเทศไทยลาวพม่านะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ทักแชท inbox โทรเข้ามาได้นะคะ ฝากไว้นำเลยนะคะ